สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ และในคลิปนี้นะคะได้พามาดูกิจกรรมจาก PUBGMOBILE กันนั่นเอง กิจกรรมนี้นะคะก็เรียกว่าต้อนรับฮาโลวีนแบบ อ่าเบาๆก่อน อ่า ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย กดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะคะ ตรงนี้อันแรกเนาะที่เป็นแบบปักหมุดนะคะ แล้วก็ดูคำว่ากวาดลูกอมนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า กดเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็กดเข้าไป นี่ ทุกคนได้ยินไหม โอ้ย ซาวมีความหลอนเบาๆใดๆนั้น หืม ก็นะคะ เอ่อ มาดูด้านขวาของหน้าจอกันก่อนเนาะ นี่เลย ภารกิจประจำวัน เขาบอกว่า อ่า แชร์นะคะ มีให้กดแชร์หนึ่งครั้งต่อวันนะคะ สำเร็จหนึ่งแมตช์ในโหมดคลาสสิกนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีชีวิตรอดนะคะ สี่สิบห้า นาที ในโหมดคลาสสิกนั่นเอง อ๋อ อันนี้นะคะยังเหลืออีก หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ อีก สิบแปด นาทีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเรา กลับมากดอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกดเล่นอีกสักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ครบเนาะ Let's go กลับมากันแล้วนะคะทุกคน นี่ ไปดูกิจกรรมกันเลย นี่นะคะ กวาดลูกอม เย้ ทำครบสามอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะได้นี่เลย เป็นฟักทองนะคะ ที่เอาไว้แบบว่ากดเล่นเกมนั่นเองนะคะ ตรงนี้ เนี่ยของรางวัลเรากดเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เออ นี่เลย ก็ เอ่อ เรื่องชุดอะไรพวกนี้เหมือนดี้อะจะมีแล้ว แต่ว่าดี้อะสนใจในส่วนของพวกคูปองต่างๆนะคะ รวมถึง เอ จี ด้วยเนาะ โอ้โห แล้วก็ดูด้านซ้ายนะคะ คะแนนเนี่ย ก็คือถ้าเก็บได้แมงมุมหรือค้างคาวนะคะ ก็จะโดนลบคะแนนนะ แต่ถ้าได้ลูกอมต่างๆนะคะ ตรงนี้ เราก็จะได้คะแนน ก็เกมนี้เป็นเกมแรกนะคะ ก็ลองเล่นกันเลย เป็นยังไงนะ อ๋อ กดซ้ายกดขวา โอเค อุ๊ย อุ๊ย ช้า อ้า อ้า โอ้โห เฮ้ย มันยากกว่าที่คิดอ่ะ อันไหนติดลบก็คือโดนหมดดัดดี้นะ เวท อุ๊ย ได้มาเท่าไหร่ เฮ้ย ได้เก้าห้าเลยนะ เอาดีๆ เมื่อกี้เกมแรก เมื่อกี้เกมแรก เออ เมื่อกี้เกมแรกไง อ่ะ อีก ได้วันละสามเกมทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เกมแรกยังงงอยู่ เออ เมื่อกี้เก้าห้า เมื่อกี้เก้าห้าละ เราต้องระวังอย่าไปเก็บอันที่มันมันไม่ดี เอ๊ะกดจอไม่โดน ว้ายรองเท้ารองเท้า อ้าวหมดเวลา เอาได้น้อยกว่าเดิม <laughs> ทำไมได้น้อยกว่ารอบแรกก่อน เออ มา ครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนโธ่เอ้ย เอา โอ้ยมันยากนะ มันแบบ ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่อ่ะ เดินหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ย เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมยิ่งเล่นยิ่งได้น้อยวะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมยิ่งเล่นยิ่งได้น้อย นี่ทุกคนสะสมอยู่ที่สองร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ โทเค็นเนาะ เรียกเป็นโทเค็น นี่เราสามารถแลกได้นะคะ แต่ดิจิยังไม่แลก กิจกรรมตรงนี้นะคะ มีถึงวันที่สามนะคะ วันที่สามเดือนหน้านี่เองเนาะ โอ้ ก็มีเวลาเล่นอยู่ประมาณสิบกว่าวันนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะ แล้วก็ ใครอ่ะเล่นได้เท่าไหร่อ่ะ มาเมาส์มาเม้นให้ฟังกันหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคะ กับกิจกรรมที่เรียกว่าต้อนรับฮาโลวีนแบบเบาๆเนิ่นๆกันก่อนเนาะ เออ เพื่อนๆอยากเข้ามาสนุกด้วยตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Download เกมนี้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย อ้อ แล้วก็ นี่เลย Lucky Draw อย่าลืมเข้ามากดรับกันนะคะ คูปองตรงนี้ เดี๋ยวดี้จะสะสมให้ครบห้าพันแล้วก็ค่อยกดสุ่มทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฮาโลวีนเหมือนกัน ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกันนะคะ อืม ทำไมยิ่งเล่นได้ยิ่งได้น้อยนะเมื่อกี้เนี่ย บ๊ายบาย